เป็นอย่างนั้นทุกคนได้หรือไม่ สองวิชานี้จะต้องใช้ควบคู่กันหรือไม่อย่างไร พี่น้องประชาชนในเวสาลีจะมองเห็นในรูปแบบใด สวรรค์จะบัญชาฟ้าจะบันดาลไว้อย่างไรครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยายครับ อีกมิติหนึ่งในทางหนังตะลุงครับ เราสามารถนำสิ่งแบบนี้มาเป็นรูปธรรมให้พี่น้องได้มองเห็นเป็นศิลปะในการแสดง จากภาพที่ปรากฏพี่น้องก็มองเห็นแล้วว่านางยักษ์ป่าและสาวชาวมนุษย์ มาอาศัยอยู่ร่วมกัน เรียกกันว่าแม่เรียกกันว่าลูก เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ มันเป็นมาได้อย่างไรในอดีตครับพี่น้องครับเจาะเวลาไปหาอดีตครับ เราในเตือเขาหลับมันกลับมามีตั้มลึก ไม่ว่าดูแล้วคือกองคือตีงใจกองนางมารป่า หนุ่ยนาเราอยู่ในตินปนาสี นามของแม่คือนางยักษ์มักคีวัน มีเจือสายมารันนาสุรีอยู่ณสถานที่นี้ แล้วหลายสิบปีผ่านมา สมัยก่อนตอนเจ้าข้าป่าแม่อาสัตว์ ตัวหน่อยใหญ่มาได้แล้วฟัด เพื่อกัดกินจินมังซา อิมมี่พี่มัน บักกี่วันจำนานป่าในพฤกพงดงพนาเที่ยวมาตุกป่าชัด มาวันหนึ่งตอนเจ้าแม่ก้าวไกล นึกแปลกใจคือเที่ยวจบแต่แม่มีปอบกุ้งสัตว์ กันรอยเท้าก้าวยาง แม่ก็ตัดต่างลัด ไปสกัด สัตว์ที่ลัดถุงมันมุงพิวารี ออกบ้านตายรมไม่ใจแม่ดีใจ ตอนนี้หน่วยนี้เป็นตีสู้ แน่บ้านไปที่เราไม่ใส่ นึกดีใจเป็นที่สุดเส้นมนุษย์อยากได้มาเป็นนานนี่นางมันอยากสี จับกระบองยองก้าวไกลไม่ไหวตี แต่แปลกเต็มที ร่างกายร้อนแม่ก็อ่อนกำลัง <laughs> เออนี่มัคคลีลูกรักของแม่ สวัสดีนะคะแม่มัคคีวันอืมเธอเธอขึ้นมาแต่เช้าเลยถามแม่อยู่สามสี่วันแล้วเธอถามว่ายังไงนะ อ๋อลูกถามว่าทำไมรูปร่างหน้าตาของลูกมัคคลีเนี่ยไม่เหมือนแม่มัคคีวันน่ะ มันผิดกันตรงไหนอะลูก <laughs> แม่มีเขี้ยว แล้วผิวก็ดำ ใครใช้เธอมาถาม ไม่มีค่ะ หนูสังเกตจากธรรมชาติลูกนกก็เหมือนแม่นกลูกกวางเหมือนแม่กวางแต่ทำไมมัคคลีไม่เหมือนแม่มัคคีวันน่ะ <laughs> แสดงว่าธรรมชาติเป็นครูเธอเรียนรู้ฉลาดสมแล้วเป็นลูกมนุษย์ อะไรนะคะ ที่เราไม่เหมือนกันก็เราไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันเธอเป็นชาวมนุษย์ก็เหมือนมนุษย์แม่เป็นพวกยักษ์พวกมาร ก็มีเผ่าพันธุ์เป็นยักษ์เป็นมาร แล้วหนูมาอยู่กับแม่ได้ยังไงอะสมัยก่อนน่ะแม่เจอสัตว์หรือมนุษย์แม่กินหมดอะ แม่เลี้ยงหนูไว้กินเลยคะไม่จะเป็นอดีตไม่แน่ วันหนึ่งแม่เข้าป่าหาสัตว์ไม่เจอเลยสักตัวเดียวแม่เห็นรอยเท้าก็สะกดรอยเท้ามันตามไป ไปเจอมนุษย์นั่งอยู่ที่ร่มไม้ แม่ดีใจมากเข้าไปเพื่อจะเอากระบองนี้ตีเละแล้วก็จะเอาเนื้อมากิน เข้าใกล้ร่างกายร้อนแม่หมดกำลังอย่างปาฏิหาริย์แม่พยายามเท่าไหร่ไม่สำเร็จ ทำไมอ่ะตอนแรกแม่คิดว่าเป็นองค์เทพยดา ทำไปทำมาเป็นมนุษย์เป็นพระธุดงค์ อะไรเลยครับเป็นพระธุดงค์แม่ก็งงอีกไม่รู้ว่าพระธุดงค์มันคืออะไร ถามว่ามีอะไรเป็นอาวุธอ่ะ ท่านบอกว่ามีธรรมะแม่ก็ดูดูมองก็ไม่เห็นว่าธรรมะมันอยู่ตรงไหน ท่านพยายามอธิบายให้แม่เข้าใจว่าความเมตตาปราณีมันเป็นอานุภาพอันยิ่งใหญ่โดยธรรมะหรือธรรมชาติ ชีวิตใครใครก็รักสอนจนแม่เข้าใจแม่ก็เลย ขอธรรมะเป็นอาวุธท่านก็บอกให้ปฏิบัติศีลห้า ที่แม่สอนเธอลูก ก็เลิกล้มกันเข่นฆ่ากลับมากินพืชผลเป็นอาหาร หลังจากนั้นเจอเธอจะสิ้นชีวิตพ่อแม่เป็นไข้ป่าตายหมดแล้ว สงสารแม่ก็นำมาเอานมสัตว์ให้ดื่มให้กินโตขึ้นมาเรื่อยๆสอนเป็นภาษามนุษย์ เราเรียกกันว่าแม่เรียกกันว่าลูก อ๋อแม่คะแม่มัคคีวัน ถึงแม่จะเป็นยักษ์เป็นมารแต่ก็พูด ชุบเลี้ยงอุปการะหนูจะไม่ลืมพระคุณแม่หรอกคะอืมดีลูกเอ้ย <laughs> เออมัคคลีค่ะแม่มีข่าวดีมาบอกมีมนุษย์ก็มาศึกษาธรรมชาติ เขามาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของธรรมชาติอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ภูเขาทางทิศเหนือลูก อยู่กับสำนักฤาษีนกแคท ฤาษีนกแคทนั้นใครเนี่ยศิษย์ของแม่เองเมื่อก่อนตัวทำลายธรรมชาติเหมือนกัน แต่แม่ก็ขอร้องเดี๋ยวนี้เขาก็ได้ดูแลไปรู้จักกันสิลูก กูจะคบหนูไม่เป็นมิตรเลยคะธรรมะย่อมเข้าใจธรรมะสิ่งที่ดีเข้าใจในสิ่งที่ดีมนุษย์เนี่ยผู้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีลูกแม่เชื่อว่าเขาคงไม่รังเกียจ อย่ากลับไปเย็นลูกนะค่ะไปสิหนูลาแล้วค่ะ อ๋อไม่ว่าจากคูหานี่เตอมาตำนาที อ๋อไม่ว่างจุรีแม่ซ้อนนะ อ๋อถึงจะเป็นบุตรบุญตำนางยักษ์ไร แต่นี่ซ้อนในจางกุศล ออกจากกูง่ามากลี คนดีเตอป่าต้นแล้วหน้ามนเดินจมไม้ มาตะนอ อจมมาตามสายนะ ออจ้ามองซ้ายแล้วมองขวา ตอนนี้มองซ้ายแล้วมองขวา มองหน้าแล้วเลี้ยวหลัง เธอมองหน้าแล้วเลี้ยวหลัง อุปานิบานจะปลาง ห้อมปีตังปลายอง อ่องอปีตังปลายอง ว่าเสียงวีงอกนอกข้ามันร้อง เสียงวีงอกแล้วนี่นกร้อง เสียงดังกองกลางดง ออดเสียงดังกองกลางดง นี่ยืนฟังยืนงง มันส่งเสียงหาใคร นอกมันยังมีกู นอกก็ยังมีกู แล้วมากันลีตัวนู ในกูน้องอยู่ไหน อ๋อในกูน้องอยู่ไหน สาวเดินปลางมาจมปลาง น้องเดินปลางจมปลาง มีความสุขมากลางไกล ออกจากข้อตั้งใหญ่มักกะลีตะนอ ออยาดาตีใจดอง ออกข้างไว้ตีใจ ดอง นับแต่วันนั้นมักกะลีก็ได้ไปเจอกับองค์ชายพันสิงห์ จากโอรสขององค์ราชาถึงบุตรบุญธรรมของนางยักษ์ป่า มีอุดมการณ์ที่เหมือนกัน มีธรรมะที่เหมือนกัน ก็ได้เป็นมิตร ได้ร่วมกัน ได้ศึกษาหาความรู้แบบเดียวกัน กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่ในย่านตำบลชนบท ตรงนี้ก็เรียกว่าตำบลบ้านชนแดนครับท่าน วันนี้นายหนูนุ้ยและนายแท่งสองเพื่อนรักกำลังนั่งสนทนาหารือกันอยู่ อะไรคือสาระ ของการสนทนาหารือ ครับพี่น้องหาความเข้าใจจากนิยายครับ พอขึ้นเดือนมีนายางพาราพลัดใบ แต่เงอใจมันพลัดรักแล้วตุกนักเดือนนี้ พลือละหนุ่ย จะหาเงินที่ไหน ลูกไก่เปิดเทอม การศึกษานี่ป่าตุกใจหมดอะไรนังรันตด พลือเราละหนุ่ย เมียก็บอกว่าหมดสารกิน สามสิบเอ็ดมีนา เราธนาคารว่าการป้อนจำระหนี้ต่อกส ต้องเสียต่อหนึ่งเมษา พลือละหนุ่ย เรายังเป็นหนี้เป็นสิน มันหนังตุกเหมือนมาตับ แต่เงอมันนับจนตนทำกิน น้ำตารินมันไหลย้อย คิดปลือเราละหนุ่ย ยืมมึงจากอร่อยก่อนสวยสวย มึงแหละ เบอร์นี่ก็เหลือกออกออกตัวเดี๋ยวก็ไม่จือไป ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ย แปดแปดสองพอกูเฉิดเชเชเจ็ดออกเลยสี่สามแปด ออกให้กินเรา มึงอย่าไปแต่ว่างเรื่องเบอร์เรื่องนั้นคนเราหนุ่ยแกล้งเรือแกล้งพายแกล้งกันได้ก็ไม่หวาดอกแต่เรื่องโจกวาสนานี่เราทำเองหากินกันนะ อันมึงเลยว่าเกลือคูแต่ดินยังงอกหลายต้องลูกไปเรียนต่อปริญญาโตถึงญี่ปุ่น ค่ายดินอ่ะ ค่ายสตรีปัญญาสามารถทำไรนาชวนประสม ทำเพื่อนไรนาชวนประสมเอ้า ในดินนอกไรนั้นมันคุดเป็นรอง ในรอง มีน้ำเลี้ยงปลา รองเหล็กปลูกนุ่น ห้าสิบตนนุ่นพันดี แล้วมันไหวตนละสามลูกสามลูกสามลูกดูแลใหญ่แมงมันเชย ลูกหนึ่งห้าสิบโลนุ่นมันนั่น ใกล้ตรง นุ่นนั่นเออ โลหนึ่งยี่สิบบาทนะมึงกินแหละโลหนึ่งยี่สิบบาทใกล้ตั้งลูกร้อยห้าสิบโลสามลูกลูกห้าสิบโล ตนหนึ่งสามพัน ห้าสิบตน แสนห้าแต่แต่ขานุ่น มึงคิด แต่ที่ต้องปลูกตอนอย่างตังอาราปุยควายก้องเนี่ยมันดูแลมันกำหนดใกล้ตรงโลหนึ่งหยิบห้าตึงหยิบเจ็ด เป็นแสนตายตอน ตัดมารองตีซ้ำเปล่าน้ำอ้อม รองตีซี่ม่วงเบาม่วงเบาเป็นโลกดอกคลักคลัก คิดดี ใกล้ตรงโลมเจ็ดบาท โบซื้อแม่กาไปใกล้โลทริป สรุปแล้วว่ากล้องมันนี่เจ้าพอแต่ว่าพ้นละไม้พ้นละไม้ ปีที่แล้วได้สี่ล้านว่า อันไม่รวมตั้งขาปลาทีนี้วังนี้ลูกนาวโลเจ็ดสิบมาบานรองเลย ดีปลีได้เคยได้เคยมึงกินเลโลรอยแล้ว มึงลูกสิบเอ็ดคนบ้านโยตึงกรองดินเปล่าอยู่สิบสี่ราย ตั้งแต่เบอร์แล้ว มึงปลูกกระหลอกเลยตุกตุกหวดมัน ขาต้อยแต่หน้าการก็ต่อรื้อนี่ต่อรื้อนี่ก็เอานี่ นุ่นไหนออกโลกได้ใกล้ต่อรื้อคุยตามดิ นู่โลกจดไม้กราบตามาแล้วพอพันเจ็ดร้อยแล้วมันนี่ลงซัมเบอร์มัน ว้าแรงซัมเบอร์ อ๋อกูตันจะไม่ไปปากเบงเทกตันตังกูพอพอรังกูพูดกันว่า ก็ย่อทางบ้านพูดว่ารังเออมันว่าเปลือฮัลโหล ถึงต่อเปลือออกชิป นี่ฮัลโหลออกชิปหรือแต่โลกชิปช่องเนี่ยฮัลโหลแล้วไม่ออกชิปเออ ทำมาหากินกันนี่หน่อยมันทำให้ตันนี่แต่คนจนมึงมึงจำแต่มันติดอยู่ที่ต่อซะละเอ้ยไอ้ร้อยตุนเลย มึงคิดดิ กูให้ปลูกตัวใกล้มึงคิดแต่ตัวปลูกตัวนั้นหาต้องตากเจอปันตัวมาแจ สามวันแล้วต่อก็แตกนอ เอาไปใจกับเจลุ่มจี้วันห้าวันหล่อยอดปักกลางไว้เท้าตีนก็หล่อยอดไปว่านอน ซอยก็ล่องกลางก็ ต้องดูแลแต่ก็ไม่ต้องทำเลยต้องแนะนำมาเด้หยอดตัวนี่ผีกลาง เกลียวขึ้นไปตา ปุ๋ยเอามาใช้ต้องเอาปุ๋ยเย็นโลเย็บห้า โลสิบบาทก็กินไม่ได้ก็ไก่ก็กูซ่านโลหกบาทแล้วเธอมากิน เปลือดไอ้ไอ้เล็บนกเล็บนกโลสิบเอ็ดไอ้นู่นเล็บนกเปล่าไอ้นี่เล็บนกกูดนี่ของกู ซอยแปดวันแล้วก็ไม่เปื่อยต้มกัน มึงคิดจ้ะคนจนนี่แต่ก็ไม่ใช่กูขี้คร้านหรอกแต่มันทำไรมันอึดอัดไปเม็ด เปลือดอันแรกว่าเชื่อน่อไม้ไปใกล้ น่อไม้ไปตรงกาวน่อ พอไปตึงมึงคิดแลเราคนโยเตือนโยบอกโยเนื้อนี่ พอไปตึงแม่กามันโรยเบาดีหน้าไหมมันยิงเลิกใจได้ดีหน้าไหมวะ ถ้ามึงเออเอาตีนมาคิด ไปโลที่บาทกับใช่ทางนอเนี่ยไทยห้องสี่บาทปอกกาบออกเท่าได้แล้วอะ บาทอาชีพใกล้ไหมกว่าใกล้หรือบาทอาชีพแล้ว เพื่อนเรือมันตั้งที่บ้าน ไม่ใกล้กันแล้วหรือไปตั้งเม็ดแม่กาอื่นเหงา กองวันเตียงกูลบนี่เคยคว้าหน่อไม้อยู่ ก็แล้วได้ใกล้หลูบาทกันนั้น อันดีกำเลยนะเราก็ไปหมดแล้วได้เดินรับบาทและไม่ใกล้เออหลูบาทจะได้ช่วยเจอไหมไอ้ ตกลงหน่อไม้ใกล้ได้เจ๊พกบาท ทั้งเป็นเออเสียการรถไปมายี่สิบ กินข้าวหมูแดงได้จานหนึ่งสามสิบกูเจอยาเส้นปรับหนึ่งห้าบาทสามสิบห้าขาดทุน สามสิบแปดบาท เวรกลัน มันทำยากนี่เจ๋งเฮ้ยนี่กูคิดไปหลักหัวนี่ปลำก็ตา ปลำก็ตา ไม่หลักหัวมันไหนนี่ไม่ต้องปลอกไรนี่แกวิ่งเนี่ยจูงเลยลูกตรองเดี๋ยวก็ยิงตามลังมันวะ เออตายได้กันแล้วเออ มึงอยากคิดปานนั้นในหมู่บ้านในตำบลเดินกองทุนเขายังเขาแจกง่ายหมู่บ้านละลานหมู่บ้านละลานหมู่บ้านละลานยืมแล้วเจ้ ควรยืมแล้วจังโลกจังเมียเจ้มื่น ทำไรเชื่อรัดเครื่องจนว่าปานฮักไอ้เด็กนู้น เด้ปอหนุ่ยแก้มือเดียวก็ได้ปือตีวอ ก็บิดเด้ปอหนุ่ยเลียวกับตีนนั่นแหละกูตั้งว่า ปรัด รถแปดปริกปรัด โลกอ่ะ กูว่ากันนี้กาวันจำไปไปปลาตรงว่าอยู่ไหนโลกตกลงติดโดมุดดูกูไม่เอ้ยนะหลัง ตายเออ ไอ้นี่ออกกันนี่นั่นแหละ อันแหละเรื่องเปรตนี่ มึงเล่นเรื่องจริงนะในบ้านเมืองมันพัฒนาได้เราต้องพูดเรื่องจริง ยืมตังค์อร่อยดิ นั่นแหละอันนั้นพอเล่นเรื่องจริงจากไอ้กว้างกรานบ้ากู จับ ตุกเร่งไปเยี่ยมนะน้องเกลี้ยงได้ดิใครวะน้องเกลี้ยง